ครับ ต่อครับ เมื่อวานยังตัดไม่เสร็จ เดี๋ยว ไอ้ดอกเนี่ยครับ ที่ผมตัดออกนะ ผมไม่ได้ทิ้งนะ เดี๋ยวผมเอาทำชาดีกว่า เดี๋ยวจะซื้อเครื่องอบแห้งดอกกระท่อมนะครับ เพราะว่าดอกกระท่อมนะครับ สารอาหารมันเนี่ย มันมีเยอะนะครับ ในดอก เมื่อเป็นดอกแล้วเนี่ยกิ่งจะส่งอาหารมาเลี้ยง จนกิ่งแห้งตายไปเลยนะครับ ตายไปทั้งกิ่งก็มีนะครับ เดี๋ยวผมทำชาดีกว่า โอเคนะครับ ตัดต่อครับ นี่นะครับ เห็นไหม เหี่ยวแล้ว ไม่เลี้ยงแล้วครับ กิ่งมันผลัด แต่ถ้าเราตัดออกเนี่ยมันก็ดี ถ้าไม่ตัดก็ได้ แต่ต้องไว้ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะนะ อย่าเยอะ ไว้สักนิดหน่อย นิดหน่อยพอครับ ต่อกิ่งนะครับ ของผมตัดก่อน ผมนึกได้แล้วว่าผมทำอะไรดี ใครจะลองทำดูก็ได้นะ <laughs> นี่ครับ กิ่งที่เป็นดอกแบบนี้นะครับ ตัดออกเลย ตัดออกเลย นี่นะครับ <coughs> ตัดกิ่งนี้ก็ตัดนะครับ เริ่มจะเป็นดอกนะ ไป ด้านบนแต่งหมดแล้ว นี่ อันนี้เป็นดอก ตัดไม่เอาครับ ก็ไม่ได้แนะนำให้ตัดนะ แล้วแต่ครับ ดูแล้วจะเชื่อก็ได้ ไม่เชื่อก็ได้ ไม่เป็นไรนะ นี่กิ่งด้านล่างนี้นะครับ ไม่ค่อยถูกแดดนะครับ มันก็ออกดอก เห็นไหม ออกเต็มหมดเลย อันนี้มันโดนแดด แต่ที่โดนแดดมันก็ออกนะครับ มันก็ออก เพราะว่าอาหารมันสมบูรณ์ มันมีสองปัจจัยครับ ที่มันออกดอก อาหารมันสมบูรณ์ แล้วกิ่งไม่โดนแดด กิ่งจะผลัดนะครับ ก่อนจะผลัดกิ่งเนี่ย มันจะออกดอกก่อนนะครับ แต่ผมขอตัดทั้งหมด เดี๋ยวพวกนี้นะครับ ตัดนะครับ เดี๋ยวตัดเสร็จ ผมจะถ่ายให้ดูนะ นี่ครับ เจอดอกหนึ่งที่มันพร้อม เกสรเต็มหมดเลย เดี๋ยวดูนะ นั่นไง เห็นไหม นี่ครับ เอามือไปโดนนิดเดียวมันก็ปลิวแล้วนะครับ นี่ เต็มบนหลังคานะครับ ก็ผม ลงไปเอาถุงไม่ทัน มือไปโดนเมื่อกี้ก็เลยตัดให้ดูเลยดีกว่า โอเค ดูกิ่งนี้ครับอยู่ล่าง ดอกออกทั้งหมดเลยทั้งกิ่งเลยครับ นะ เยอะมาก นี่ ดอก เต็มหมดครับ คือต้นนี้อาหารมันสมบูรณ์ด้วยนะครับ มันเลยออกดอกเยอะ เราก็ต้องแก้ปัญหาโดยการตัดออกนะครับตัดออกไปเลยนะ นี่เป็นตัวอย่างนะครับนี่แห้งแล้วเห็นไหม สีน้ำตาลเลยตายเลยครับดอกออกใบยังเขียวอยู่สารอาหารยังมีอยู่แต่กำลังส่งไปหาดอกทั้งหมด นะครับ เมื่อสารอาหารหมดแล้ว มันจะแห้งนะครับแห้งแล้วก็ผัดกิ่งตาย กิ่งตายนะครับต้นไม่ได้ตายนะ แต่ถ้ามันเป็นทั้งต้นเป็นดอกทั้งต้น ก็มีโอกาสตายครับ <laughs> โอเคนี่ตัดเลยนะ ตัดไปเลย นะครับ ไม่ต้องเสียดายนี่ของผมตัดให้ดูกิ่งหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าจะตัดทั้งต้นของผมตัดเป็นวันแน่ครับ นู่นดอกบาน บานบ้างแล้วแต่ขึ้นไปตัดไม่ทันลมพัดปลิวหมดแล้วครับไม่ต้องเอาแล้ว นี่สองดอกนี้ยังไม่ได้ตัด ใกล้จะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวกิ่งนี้เดี๋ยวตัดต่อก่อน คุณดูใบครับ แก่มากนะครับแก่มากใบที่มันเลี้ยงดอกนะครับ เพราะฉะนั้น ทำชาผมว่าน่าจะ กินอร่อยนะ น่าจะใช้ได้นะครับเพราะสารอาหารมันเยอะ เยอะมากครับเอาส่งไปเลี้ยงดอกหมด ส่งไปเลี้ยงจนกิ่งแห้งตายครับ โอเคแต่ผมก็ตัดครับอันนี้ต้องตัดนะ ดูยอดนี้นะครับ ยอดนี้ผมตัดแบ่งเพื่อนๆไป นะ นี่ครับผ่านมา2 เดือนได้แล้วมั้ง นานแล้วครับแต่เกินเดือนอยู่แล้ว นี่ครับได้แค่นี้เลยยังตัดเอาไปเสียบ ยังค่อนข้างเล็กอยู่ดูครับกว่ามันจะฟื้นกลับมาได้สภาพเดิมนะครับ มันต้องใช้เวลานานมาก ครับผมตัดเสร็จเรียบร้อยครับ1กิ่งนะ นี่ ไม่มีดอกแล้วนะครับไม่มีดอกแล้ว ตัดออกหมดนะครับ ผมตัดให้ดูกิ่งก่อนกิ่งนี้ด้วย ก็แสงแดดเริ่มจะลงไปถึงด้านล่างบ้างแล้วนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะเอาเชือกมาโยงแบบนี้ก่อน เพื่อให้กิ่งด้านล่างโดนแสงเยอะกว่านี้นะครับเพราะมันมียอดแตกใหม่ออกมาเยอะ ก็มันจะแตกตอน ช่วงนั้นนะครับช่วงที่ผมเก็บใบพอเก็บใบ แสงแดดก็เข้าถึงกิ่งเข้าถึงตานะครับ เข้าถึงพวกนี้หมด พอแสงแดดเข้าถึง กระท่อมจะแตกนะครับแตกยอดนะครับแตกทันทีเลยครับ เพราะฉะนั้น ท่านไม่จำเป็นต้องตัดกิ่งใหญ่นะครับ สมมุติว่ากิ่งเล็กมันเล็ก กิ่งมันมีปัญหาหรือว่า กิ่งมันเป็นดอกเยอะไม่จำเป็นต้องตัดตรงนี้นะครับ ตัดกิ่งย่อยมันนะครับตัดกิ่งย่อยมันแล้วกิ่งหลักเอาไว้ นะครับเอาเว้นไว้นะครับ ถ้าอาการไม่หนักเกินเดี๋ยวจะมียอดแตกออกมาเต็มหมดครับตามนี้นะครับ เต็มหมดเลยนะนี่เคล็ดลับนะครับ โล่งเลยครับ เดี๋ยวรอดูนะอีก1 เดือนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ กองโตๆเลยครับ โอเค เมื่อกี้ตัดแต่งยอด ตัดแต่งกิ่งที่เป็นดอก ขอโทษด้วยครับพูดผิด ตัดแต่งกิ่งที่เป็นดอกและกิ่งที่มันไม่เลี้ยงออก ไป1กิ่งแล้วของผมนะครับคือผมหมายถึง1กิ่งหลักของผมนะครับ ของผมมีทั้งหมด6กิ่งหลักนะครับต้นนี้นะ ตัดเสร็จไปแค่1เดี๋ยว กิ่งนี้เป็นกิ่งต่อไปครับนี่กิ่งนี้ใหญ่นะครับ มันตั้งชั้นแล้วตอนนี้มันตั้งชั้นแล้วมันไม่มีอะไรขวางมันก็เลยขึ้นไปตรงข้างบนเลยนะครับขึ้นตรงข้างบนเลย ผมยอมปล่อยหลังคาแตกนะครับ เพราะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาใบของต้นนี้นะครับ ใบของต้นนี้นะครับมีราคากว่า กระเบื้องอีกนะครับ ใบหมายถึงกิ่งนี้กิ่งเดียวนะครับนี่กิ่งนี้กิ่งเดียวเนี่ยซื้อกระเบื้องได้หลายแผ่นนะครับ เดี๋ยวที่เหลือของผมอีก5กิ่งผมค่อยตัดอีกไม่ไหวครับ ตอนนี้แดด เริ่มจะส่องเข้าได้ มันร้อนครับนี่ที่ผมนั่งอยู่มันเริ่มร้อนแล้วเพราะว่ากิ่งนี้ผมตัดออก ตกแต่งไปแล้วนะครับ ดูกิ่งนี้ครับยังบังแดดมิดอยู่ นะ บังแดดมิดแบบนี้เราขึ้นมาข้างบนเราไม่ร้อนแต่ว่า มันจะมีปัญหาการทิ้งกิ่งก่อนทิ้งมันจะเป็นดอกให้เรานะดอกใช้ประโยชน์ได้นะครับไม่ต้องตัดทิ้งนะครับ ไม่ต้องตัดทิ้งนะโอเคนะเดี๋ยวผมทดลองทำดอกกระท่อม ตากแห้งก่อนนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหม ถ้ากินอร่อยเดี๋ยวผมค่อยบอกเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะครับ ก็ถ้าเกิดมันดีจริง มันจะได้มีรายได้นะครับ กระท่อม1ต้นหลังบ้านของผมต้นนี้ต้นเดียวนะครับ ถ้าผมขายใบด้วย ผมทำรายได้เป็นหมื่นนะครับ ต่อเดือนนะ ต้นนี้ต้นเดียว แล้วอายุยังน้อยนะครับ อายุแค่4ปีนะครับ อายุแค่4ปี ถ้าคุณไว้ กิ่งถูกวิธีนะครับ เดือนละ10,000ได้แน่ครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยก็ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ